สวัสดีครับผมนายแม็คโคซิ่งนะครับหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ กับวันนี้นะครับหน้างานโคกหนองนาโมเดลนะครับในพื้นที่ สามไร่นะครับอำเภอ อำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ดินอาจจะขาดบางจุดนะครับ ก็ต้อง ใช้รถ ขนนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนั้นก็สระเลี้ยงปลานิลนะครับเสร็จไปแล้วนะครับ หน้างานสามไร่ตัวนี้ก็จะมีสระอยู่สองลูกนะครับเป็นสระฟรีฟอร์มเว้าโค้งตามความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ จานเอิร์ธของเรานะครับ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม นี่นะครับมาดูนะครับ ยางก้าวกับดินนืดๆนะครับ มาดูครับ ยางก้าวของ นายแมคโครซิ่งนะครับหรือชื่อว่าเจ้ายักษ์ฟ้านะครับตัวคันนี้นะครับ ฉายาว่าเจ้ายักษ์ฟ้านะครับยางก้าว เพลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าจะติดตอนไหนนะครับ ดินเริ่มน่วมแล้วนะครับนี่เที่ยวที่สองนะครับ ก็ใส่ดินเยอะนะครับต่อกระบะข้างด้วยนะครับ โอ้ฝั่งนี้ดินแข็งนะครับ ดินขาดตรงมุมนะครับก็ ต้องใช้รถดั้มช่วยนะครับ โอ้ หลุมนะครับหลุม สเปครถหกล้อคันนี้ก็จะใหญ่กว่า คันหกล้ออื่น นะครับตัวนี้ จะบึกบึนแล้วก็ใหญ่นะครับ เป็นหกล้อพิเศษยางเก้านะครับ นี่นะครับดินขาดมุมนี้นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นขนงาน ปากบอนะครับงานปากบอ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เที่ยวที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ เดินสเกลเสร็จก็เริ่มตัดเบิร์มชั้นแรกนะครับเริ่มตัดเบิร์มชั้นแรก ดินฝั่งนี้สวยกว่าดินฝั่งนั้นครับดินฝั่งนั้นดินจะเป็นดินแข็งก้อนๆดินเหนียว มันก็ จะยากแข็งขุดยากแล้วก็ ดินมันไม่ค่อยสวยนะครับฝั่งนั้นจะเป็นก้อนๆ ดินไม่ติดกัน แต่ฝั่งนี้นะครับ เป็น ดิน ร่วนปนทรายสวยนะครับดินฝั่งนี้ อันนี้คือแปลงเดียวกันนะครับแต่ฝั่งนั้นจะ ดินจะต่างกันจากฝั่งนี้นะครับ นี่ก็ มาดูกันนะครับตรงนี้ก็นืดๆหน่อยนะครับดินใส่เยอะมากนะครับ หลายตันนะครับ เพราะเจ้าโกเบโก้ เอส เอ็ม นะครับใส่ปีกด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ปีกมันก็ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวนะครับใส่ปีกนี้ก็เกือบขุดปุงกีหนึ่งก็เกือบสองคิวนะครับ ไปแล้วนะครับตัวนี้ เที่ยวที่สามนะครับไปแล้ว ใส่คอกนะครับให้ใส่ได้เยอะๆ เดี๋ยวจะพามาดูบ่อที่ขุดเสร็จแล้วนะครับ บ่อตัวนี้เลี้ยงปลานิลนะครับ เบิร์มสองชั้นนะครับ อันนี้ก็ขุดเสร็จแต่ยังไม่ตกแต่งนะครับ ค่อยขุดสระเสร็จ ทั้งสองสระก่อนแล้วค่อยรีด slope ตกแต่งเพื่อความสวยงามอีกรอบนะครับเก็บรายละเอียดอีกรอบ เจาะตาน้ำตรงนั้นด้วยนะครับน้ำออกนะครับตรงนั้น นี่นะครับน้ำออก ดูนะครับดินมันจะเป็นก้อนๆนะครับ ดินเหนียวนะครับ แต่ สระฝั่งนั้นดินสวยนะครับ อยู่ข้างหน้าทางเข้านะครับ ดำเที่ยวที่สาม ของเจ้ายักษ์ฟ้านะครับ มุมตรงนั้นน่าจะ ดินขาดประมาณหกเที่ยวนะครับต้องขนอีก สามเที่ยวอีกน่าจะพอ แปลงตัวนี้ก็จะเป็นแปลงเจ้าของเขานะครับอยู่เกาหลีนะครับ ซื้อที่ใหม่นะครับ ผมก็ปักแนวตามหลักเขต เพื่อที่จะ ได้ลงมือทำขุดโคกหนองนาให้ตามแนวตามเขต ของเจ้าของพื้นที่นะครับ ทีนี้ก็เจ้าของพื้นที่ก็ไว้ใจนะครับ อยู่ต่างประเทศอยู่เกาหลีไว้ใจ ให้ผมดูแลงานให้จนจบงานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแม็คโคซิ่งหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองนะครับก็ได้พาพี่น้องนะครับ มาชมโคกหนองนาโมเดลนะครับ ว่าหน้างาน ตอนกำลัง ทำงานนะครับว่าเป็นยังไงก็ ดินตรงไหนขาดก็ใช้รถดั้มนะครับเจ้ายักษ์ฟ้าตัวนี้นะครับถอย ดินนะครับ ตรงที่ขาดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศโคกหนองนาโมเดลนะครับพื้นที่สามไร่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวเสร็จงาน ผมจะ อัพคลิปนะครับ ตอนเสร็จงานให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตอนเสร็จงาน หน้างานโคกหนองนาโมเดลสามไร่ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้หน้างานก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแม็คโคซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิป รถแมคโครรถดัม แล้วก็ กับการขุดโคกหนองนาโมเดลขุดหนองคลองบึงนะครับ ได้ให้รับชมกันทุกท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายนะครับ ครับสวัสดีครับผม